สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาส่องปลานะจ๊ะ ปลาสวยงามนะจ๊ะ โอ้
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามองหน้าสาวป้อมไม่เห็นหรอกนะจ๊ะ เพราะว่า ข้างหน้าเปิดแฟลชไม่ได้นะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ ปลา ในขนาดมืดมน เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อวานนี้คุณสาของสาวป้อมนะจ๊ะ ท่านสว ท่านได้ที่ปั๊มน้ำมาใหม่นะจ๊ะ สูบน้ำหมดบ่อเลยจ้ะ และแล้ว วันนี้นางก็กลับมาดูใหม่นะจ๊ะ แล้วนางก็บอกว่า โอ้โอ น้ำแห้งเลยจ้ะ แล้วนางก็บอกว่าให้สาวป้อมมาตอน 3 ทุ่มนะจ๊ะ ณ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีแล้วน้ำเรายังไม่เต็มเลยนะจ๊ะ แต่ว่าสาวป้อมก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไม่ไหวนะจ๊ะ ความอดทนเราแล้วดูนะจ๊ะ อีกนานแค่ไหนนะจ๊ะ ก่อนจะจากกัน เดี๋ยวน้องเมย์เราจะมาสวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ
นางท่าทางจะง่วงนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวป้อมนะจ๊ะ จะได้มีแรงสู้ๆกันต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ